จงใช้ชีวิตราวกับว่า คุณคือพลังงานแห่งแหล่งกำเนิด คุณคือผู้สร้าง คุณคือผู้ลิขิตชีวิตของคุณอย่างแท้จริง และคุณคือจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ และชีวิตที่ยอดเยี่ยมของคุณกำลังเปล่งแสงสว่างด้วยความรัก และมันคือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุข ความสำเร็จ และความอิ่มเอมในชีวิต ให้เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของคุณ คุณเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสรรค์ เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับชีวิต คุณเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดนี้ ให้กับตัวเองและผู้คนบนโลกใบนี้ คุณคือแสงสว่าง คุณคือจิตวิญญาณที่กำลังลุกโชน และตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล และนี่คือภารกิจแห่งการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ มันคือการวาร์ปโค้ด การจูนจิตเพื่อค้นพบความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวของคุณนั่นเอง